จิวเจิ้นอีชี่ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลินเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครพร้อมด้วยดีออกไซด์และต้องขอบคุณครับท่านนายห้างวินัยวีระพุชงครับ
หมอยามาแล้วนะครับฉีดยาให้กับฟ้าประธาน สิงห์อาชวินนะครับตอนนี้สองกำปั้นครับกำปั้นละหมื่นบาทก็ สองหมื่น บาทครับอ่ะวงในครับตั้งแขนสู้กันอยู่นี่คือคู่เอกนะครับเพชรไทยแลนด์เกงสีแดงครับฟ้าประธานกางเกงสีน้ำเงินอ่ะต้องเดินเกมให้เร็วหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่อาจจะลำบากครับทางด้านฟ้าประธาน
เอาซ้ายมาสวยสวยสวยเลยนี่เลยครับ ฟ้าประธานซ้ายเอาเพชรไทยแลนด์แดง เอานายมานายไป โอ้โหจัดแบบนี้นะครับอึดอัดอึดอัดอึดอัดของแฟนเฮฮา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 ตลอด
โอ้โหนี่ครับมาผลงานการประกบคู่ของทีมงาน PETCHYINDEE ครับมีหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนคอยกลั่นกรองอยู่โอ้โห มาเตะได้แต่ว่าโดนเข็นทิ้งล้มลงไป ว่ากันต่อกลางเวทีครับ
ไม่ดูไม่ได้นะครับนี่แหละครับมวยมันวันศุกร์ อ่ะปักหลักใกล้ๆมีศอกแม่ใกล้ๆครับเอาตีไปอ่ะตีไปตีมาครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับดูจังหวะการสอดแขนไล่แขนครับตั้งไว้มีศอกอ่ะดูครับดูเพลงเข่าครับใครจะตีได้เจ็บกว่ากันครับสุรินทร์กับศรีสะเกษครับแหมใกล้ๆกันแต่ว่าบนเวทีไม่มีใครไม่มีใครยอมใครครับน้าหมิง
อ้าวโอ้โห แดงเพชรไทยแลนด์นะครับน้ำเงินฟ้าประธานเอ้าฟ้าเอ้าเพชรไทยแลนด์สู้เสียบยอดอกแกไม่ได้ลูกนี้กรรมการแกะแยก
โอ้โหนี่ครับอ่ะว่ากันต่อกลางเวที ฟ้าประธานยิงหมัดเข้าไปก่อนครับนี่ครับมาถูกทรงจริงๆครับมีอาวุธนำเข้าไปก่อนอ้าวคืนครับหลุดปุ๊บโดนเลยครับหาวงในนัวเนียกันอยู่ฟ้าประธานตีอ้าวเพชรไทยแลนด์ตีนี่ครับมาดูครับแขนแขนซ้ายขึ้นได้แล้วเพชรไทยแลนด์เสียบเข้าไปฟ้าประธานอือหือนี่ครับมามันจริงๆครับคู่นี้
อ่ะไม่กลัวเพลงเข่าของเพชรไทยแลนด์เลยนะครับฟ้าประธาน เดินชวนทะเลาะครับแหมเครื่องหมายของเพชรไทยแลนด์นี่อยู่ที่ในนะครับแต่ว่ายกนี้ยกสามครับยังใช้ฝีมืออยู่ครับอ่ะเดินครับฟ้าประธานพยายามจะสอดสอดได้ไหมยัดเข่าเข้าไปอ่าวงในใกล้ๆแหมถ้ามันใกล้เชือกอ่ะมันยังตีได้ไหมครับตีได้ไหมครับขวามีศอกด้วยฟ้าประธานยัดเข่าขึ้นมาครับเพชรไทยแลนด์
โอ้โหเพชรไทยแลนด์นี่ เอาแกรัดกุมนะครับแกตั้งกำแพงไว้เลยอ่ะเข่าซ้ายแกตั้งไว้เลยเอ้าฟ้าประธานรัวเลยที่รัวสิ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 แต่เข็มละห้าร้อยบาทอัตสินมอบทันทีนะในห้างวินัยเอา เอานี่นะครับทูฟยูมวยมันมันสุกอย่างนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยเอา
โอ้โหนี่ครับมาเกมเดือดเกมเดือดครับยกสามมาเสียบเข้าไปฟ้าประธานเอาเพชรไทยแลนด์โต้โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวต้องดูครับว่าตอนนี้ใครดีใครอยู่โอ้โหเอาตอนนี้เกมเดือดเกมเดือดหมดยกครับโอ้โหพักครู่เดียวครับพักครู่เดียว กัดยุคนี้ต้อง True ห้าจี ครับ เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เร็วแรงกว่าบนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก N-Perf พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ ซี พี ครับ ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพ โทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ครับ
อัดฉีดเก่าใหม่นี่ตอนนี้เพิ่มให้ฟ้าประทานไป ห้าหมื่น แล้วนะครับโอ้โหครึ่งแสนโดนหักเททิ้งไปครับเวลายังเหลืออีกเยอะเลยนะครับยกนี้ยกที่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับ
อ้าวเพชรไทยแลนด์แม่แกรัดกุมมากเลยอ่ะ พระประธานก็จะเจาะให้ให้ได้นะครับ ไหนโอ้โหปักษาเอ้าตีไปแม่ แต่ว่าเพชรไทยแลนด์แกแกคาคาคาแล้วกรรมการติงติงอย่าใกล้อย่าใกล้นัก
อ่าฮะอ้าวไม่เป็นไรครับว่ากันต่อนี่ครับมหาฟ้าประทาน โอ้โห วันนี้มหาเพชรไทยแลนด์ครับ วันนี้ปกตินี่มวยเข่าในเหนียวแต่ว่าโอ้โหชกเกมรับก็น่าชื่นชมเหมือนกันอยู่ที่ฟ้าประทานแล้วครับตอนนี้ต้องเร่งเกมขึ้นมาครับ
ส่วนใหญ่เราจะชินกับเพชรไทยแลนด์นี่เดินชนนะครับ วันนี้มีมาชกในเกมตั้งรับด้วยฟ้าประธานหาหาช่องครับหมัดศอกยัดเข่าตั้งไว้ นานๆมาทีครับแต่ว่าชัดเจนนี่ครับเททิ้งไปเลยครับไม่เป็นไรครับล้มและลุกสู้ต่อได้ครับ
แม่ ทำมาตอนหนึ่งมาล้มอีกตอนหนึ่งต้องต้องเร่งต้องเอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้วอ้าวพระประธานเอ้าแม่ดูดิ พอเข้าใกล้เชือกนี่ทำยากนะครับเพราะเพชรไทยแลนด์แกตั้งกำแพงไว้เลยอ่ะเหมือนกับสามขาเลยไอ้ขาหน้านี่แกขาไว้เลยเอาเอาเอาแทงอีก
อ้าว
โอ้เอาหมัดไปดิหมัดไปดิโมโหโมโหโมโห
โอ้โหอ้าวอย่าลืมนะครับมีหนึ่งปอนด์ค้ำไว้อยู่นะครับน้ำเงินได้เปรียบหนึ่งปอนด์นะครับอัดฉีดก็เยอะโอ้โหนี่ครับแม่ถ้าชนะนี่ซันเซ็ตเลสเตอร์ลองเกาะล้านอัดฉีดเพิ่มอีกเอาตอนนี้มามาคึกคึกคึกครับฟ้าประทานโอ้แต่ว่าเพชรไทยแลนด์ครับแม่ระบบป้องกันนี่แน่นหนาแน่นหนาครับ
อีกคนหนึ่งนี่ได้ลูกชัดเจนนะครับอีกคนหนึ่งได้ลูกขยันครับ ฟ้าประทานซ้ายครับยัดเข่าขึ้นมาศอกใกล้ๆครับใกล้ๆตั้งไว้แม่พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกนะครับ คู่นี้นี่สู้กันใกล้ๆครับ แยกแยกกรรมการแม่เห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้ครับแยกมาจากมุมแยกมาจากเชือกหน่อยครับ
โอ้โห จัดแบบนี้ต้องซีซาซีซาตลอดเอาเพชรไทยแลนด์แกตั้งแกตั้งกำแพงอย่างเดียวฟ้าประธานเป็นฝ่ายบวกอย่างเดียวนะครับเอาจอมลงทุนฟ้าประธานต้องลงทุนลงทุนลงทุนเอาเพชรไทยแลนด์ตั้งไว้
โอ้โหนี่หนุ่มโบ๊ทมาจัดมวยแบบนี้นี่มาแฟนๆเลือกเชียร์ได้ตลอดเวลาเลยครับนี่อยู่ในช่วงปลายยกสี่นะครับแต่ว่ายังดูไม่ออกเลยครับใครดีกว่ากันอ้าวเพชรไทยแลนด์ตีโอ้ยฟ้าประธานมามาแรงๆเสียบยัดเข้าไปครับเพชรไทยแลนด์โอ้โหฟ้าประธานมาตอนนี้ยังไงครับช่วงปลายยกโอ้โห มามันจริงๆครับหมดยกที่สี่พักครู่เดียวครับ ดูครับคู่นี้ยกชิงดำสามนาทีสุดท้ายมามีหรือเปล่าเตะก้านคอ
อ่ะลุ้นกันเลยนะครับยกสุดท้ายแล้วนะครับใครจะได้รับการชูมืออ่ะยังเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับฟ้าประธานแต่เปิดเกมแล้วต้องทำให้ได้นะครับอ้าวหักเททิ้งไปเลยครับเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับอยากจะทำอะไรต้องทำครับ
โอ้ยโดนโดนเข็นล้มทีเดียวต้องตั้งต้นอีกเอ้าซ้ายไปอย่าล้มอย่าล้มอีกแล้วโอ้ยโดนเข็นล้มไปสองทีแล้วอ่ะเอ้าเตะไหมตั้งต้นไหมเพชรไทยแลนด์ถีบกันไว้พระประธานโยกเอ้าเสียบไปเสียงเชียร์รอเสียงเชียร์รอพระประธานเอ้าตีไป เอ้า
โอ้โหมามาถึงตรงนี้ครับ มายังได้ลุ้นด้วยกันทั้งคู่ครับมาไฟแดงก็มีอัดฉีดจากพี่ป๊อปพลรัตน์ รอดรักษานะครับพระเอกรักมวย มาน้ำเงินครับก็มีอัดฉีดจากซันเซ็ตเลสเตอร์ลองเกาะล้านมาแล้วพี่ๆแฟนหมัดมวยนี่ครับฟ้าประธานตีมาเริ่มจะตีได้อ้าวตอนนี้ยังไงครับยังไง
ต้องขยันนะครับเพราะว่าเจอกับเพชรไทยแลนด์นี่อาจจะออกน้อยนะครับแม่แต่ว่าแต่ละลูกแต่ละเม็ดนี่แม่แกตั้งพับคาไว้เลยครับฟ้าประธานซ้ายหมัดมาตื้อครับตื้อเท่านั้นที่ครองโลกครับตื้อเข้าไปครับตื้อเข้าไปแม่แต่เจอลูกนี่ครับโอ้โหไปเจอหักเททิ้งไปอีกแล้วครับ
โอ้โหทำดีๆนะครับแทงได้แต่ว่าโดนเททิ้งเอาเพชรไทยแลนด์ตั้งโต้กาดไม่ตกเอาต่อยหนึ่งสองให้เปิดกาด แม่แต่ต้องลงทุนเยอะนะครับฟ้าประธาน เพชรไทยแลนด์แกตั้งแกโต้
โอ้โหนี่ครับ มาจะทำได้ดีมาตลอดครับฟ้าประธานแต่วัดเนี่ยครับเสียหายไอ้ลูกแม่โดนหักล้มลงไปเอาศอกโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับอือหือกอดไว้นานๆเลยครับเพชรไทยแลนด์แต่เวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีนี่ อ่าก๊อกสองก๊อกสองต้องมาแล้วครับอัดฉีดเพียบเลยครับฝ่ายน้ำเงินฟ้าประธานแต่ว่าเพชรไทยแลนด์บอกพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน
นี่แหละครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ทั้งห้าดาวแล้วก็เมจิด้วยนะครับแอนตาซินเข็มละห้าร้อยบาทนะครับต้องขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงแล้วก็โสมโอทีดีเพราะมีซิงค์นะครับคุณพี่ชัยกิติธิแล้วก็จิวเจิ้งปู่เซนเจียวหนังวางทั่วประเทศนะครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับ
นับถอยหลังนะครับเหลืออีก สามสิบวิสุดท้ายนะครับคู่เอกนำรายการมวยมันวันศุกร์ครับ ในการประกบคู่มวยของทีมงาน PETCHYINDEE ครับ วันนี้เราเห็นเพชรไทยแลนด์ในรูปแบบจังหวะฝีมือครับ เกมตั้งรับนะครับ ไฟนี้ไปซ้อมอยู่กับสยามเมืองชนนะครับค่ายนอนวัดยิม
อ้าว ใกล้จะหมดยกแล้วนะครับ เพชรไทยแลนด์แดงนะครับน้ำเงินฟ้าประธาน กำลังแกก็ยังไม่ตกนะครับแต่ว่าทรงของเพชรไทยแลนด์เนี่ยแกก็ หมดยกสุดท้ายของคู่เอกวันนี้นะครับ ทูฟยูมวยมันวันศุกร์ในนามของเพชรดีๆบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ โดยประธานบริษัทก็เสียเนาโปรโมเตอร์ก็หนุ่มโบ๊ทนะครับณัฐเดช เสียตังในเรื่องมวยสากลที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์ด้วย กรรมการดูคะแนนทั้งสามมุม แล้วก็ไปที่แดงนะครับฝ่ายแดงวันนี้เพชรไทยแลนด์นะครับ เป็นผู้ชนะฟ้าประธานไปเพราะว่าทรงดีแล้วก็ทำได้ด้วยนะครับนี่แหละของคู่เอกวันนี้นะครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์
วันนี้นี่สี่คู่คุณภาพเลยนะครับในศึกมวยมันวันศุกร์ทาง True for You ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับเราเจอกันเป็นประจำ